ห้านอยู่แถวได้ไหมหมอแนะนำหน่นนยอยครับห่านเมนตั้งอยู่หลังธนาคารระเบียบเก่า <A S 2> สบายดีทุกคนมาเน,นี้ยอลังจะพาไปกินิ่จีนนอนอยู่แถวเสร็จในเมืองเนะี่ยเนาะบอกว่าจะเป็นห่านใดนอะเป็นว่าไปหล่อน้ำกันเลยเนาะว่าจะอยู่ทางใดเนานะ แต่ว่าก่อนอื่นว่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการใหดคลิปต่อไปของอลังเนะาะเป็นว่าเข้าไปเบิร์นน้ำกันเลยว่าอลังจะไปหาไหนเ,เดี๋ยวนี้กำลังหาร์ล่ห้างอยู่เนาะว่าจะไปกินห้าได้ดีเมื่อกี้นี่กายแถวว่าขยัโพลสรรค์มาแล้วรู้สึกว่ามันจัดลายมันมีบางจอดรถเนาะมันมีบางจอดรถเดียวเข้าไปเบิร์นน้ำกันประมาณนี้ โอโหว่า oh, wow. สิไปกินอาหารไหนเดี๋ยวมาลองมึงดาว,ว่าอาหารไหนสิเป็นยังไงมาลองมากินอาหารมึงดูอาหานที่ก่ายเมื่อกีน้นี้แบบแบบได้คือคือหานไอเซโน่หาดธรรมน์เดี๋ยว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 เมื่อกี้นี้ผมรู้สึกว่าจะเห็นหา on, นทรมอนก็คือไอเซโน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองไปแวะกินน้ำเพืน่นยกันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวไปเปิ่อยต้อกันไปเปิ่อยต้อกัน ห้านูเทถวได้ไหมหมแนะนำเลย่หันหานเม่ตั้งอยู่หลังธนาคารระเบิดเก่าอยู่เสินผู้นิ่นผู้นิ่นตะขี่เขามาคุปซิกก่อนลัตนาลชิตายอ๋อก่อยกลมากเมื่อกี้นี่มันใกล้ๆครับอ่ะหงหงหงงานนี่กอน้ำเด่มโ้างงานน้ำาลาดุากันอาปาดุมหงงานนำปลาดุมากัอันมีเซฟซันนึงไห บกำัวบบิธีการปิงของเฝนเลือกเลยว่า ไปได้กินเหับไรคับเรามิการหเงเ้าเส่นซองเลนบังกคลบังไปบังมาผัดวะเดี๋ยวแถวหาเงินแถวไกลๆนะนี้แล้หางินไทยบงแล้วเราอยากมากินกัน นมาเนาะนำมาได้เนาะแถวแถวหันเขางานปลาลงมาคำนี่แหละประมาณนี่แหละในที่สุดอลังก็ได้กินปิ่งจีนที่ม่อนในปิ่งมาให้เนาะก็ใช้เวลาบาด,ดนะกับประมาณสองสามนาทีก็ได้กินแล้วเนาะแต่ว่าเขาได้ไปกวนเพอทีซื้อในการปีงเพื่นพอนเคอรนิดหนึ่งแต่ว่าเสียงนี่ เป็นเสียงที่ภาคใหม่นะเพราะว่าเสียงในวิดีโอหันมันลึกเนาะจะได้กะมาเบิ่งกินดมกันเนาะว่าจะเป็นอะไรเนาะแต่ว่าอลังบ่เคยกินเผ็ดมาก่อนอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกินดมกันเนาะว่าจะเป็นอะไรหลังจากที่กินไปคํานึงเนาะก็รู้สึกว่ามันกับอะไ้เผ็ดปานไรเนาะถ้าหากว่าผู้ใดมากินก็สามารถสั่งเผ็ดเลยบ่เผ็ดได้เนาะก็กินได้ได้กินได้เพราะว่ามันก็แซ่บดีเพราะว่าข่อยเองบ่ได้สั่งเผ็ดอะไรเนาะ กะจะโมโหว่าสก,กินได้สำ้ำไหนก็่สถานการณ์กนะินเบิ่งกะอยากมารีวิวในการกินจริงจิในครั้งนี้เนาะจะไดนกะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดซับสไครต์ให้อลังเพื่อเป็นกำลังใจในการเห็นคลิปต่อไปเนาะถ้าหากว่านี่โมเมนเสียงพา,ากตัวจริงกะขอโทษขออภัยนาะเพราะว่าเสียงมันหายอย่างะไรโมโหว่าจะที่ว,วิธีแก้ไขอย่งไรเนาะจะไดนกะขอขอบใจทุกคนที่ติดตามอ่าคลิอปอลังในต้นจนจบตลอดมาเนาะ